ค่ะนี่ก็เราจะมา ให้ความรู้คู่มือการใช้งานของแอป Shopee นะคะ การสมัครสมาชิก Shopee สิ่งแรกที่จะต้องทำคือการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งภายใน Play Store และ iOS ส่วนการสมัครสมาชิกนั้นก็ไม่ยากนะคะ ขั้นตอนก็จะเหมือนการใช้งานผ่านคอมพิวเตอร์ และจะเชื่อมบัญชี Facebook Gmail แต่ถ้าหากไม่สะดวกก็สามารถลงทะเบียนด้วยเบอร์โทรศัพท์ค่ะ การลงทะเบียนสมัครสมาชิกของ Shopee เป็นขั้นตอนที่ง่ายมากเพราะ ข้อมูลไม่ซับซ้อนและสามารถใช้งานได้ทันที แต่อย่าลืมว่าหลังจากสมัครสมาชิกเสร็จต้องไปกรอกข้อมูลส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นชื่อที่อยู่เบอร์ การเปลี่ยนรูปเพื่อใช้สำหรับเป็นข้อมูลการส่งของค่ะ การใส่ข้อมูลส่วนตัวนะคะ ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์รายละเอียดเกี่ยวกับการผู้ใช้งานสำคัญมากหากต้องการสั่งของภายใน Shopee หรือต้องการขายของ Shopee คือคุณสมบัติที่ได้ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายนะคะ มาดูภาพด้านล่างภาพที่หนึ่งคือเลือกชั้น และไปที่ตั้งค่าภาพที่สองคือสามตัวเลือกสำหรับการปรับเปลี่ยน ภาพที่สามสามารถเลือกเพิ่มที่อยู่ได้โดยการเลือกที่อยู่ของฉันและแนะนำใส่ข้อมูลให้ ละเอียด ภาพที่สี่คือส่วนโปรไฟล์ที่สามารถแก้ไขได้โดยเฉพาะผู้ที่ใช้สามารถแก้ไข ได้ครั้งเดียวค่ะ วิธีการจัดโปรโมชั่นส่วนลดในแอป Shopee นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งเข้าสู่ระบบ Shopee ให้เรียบร้อย หากใครที่ยังไม่สามารถเข้าไปดูได้ก็ดูวิธีการสมัครจะมองไปทางหัวมุมซ้ายนะคะ ก็จะเจอคำว่าขายให้คลิกเข้าไปค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ จะเจอกับหน้าการจัดการขายให้ไปเลือกที่รูปบ้านสีฟ้าค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ มองหาโปรโมชั่นส่วนลดของฉันและจะทำการคลิกเลยค่ะ ขั้นตอนที่สี่มองฝั่งขวามือและทำการเพิ่มโปรโมชั่นส่วนลดใหม่ๆค่ะ ขั้นตอนที่ห้าก็จะเจอหน้าตาแบบรูปข้างล่างนะคะ ให้ใส่ชื่อโปรโมชั่นและระยะเวลาการจัดโปรโมชั่นให้เรียบร้อย คำเตือนนะคะ เมื่อกำหนดขอบเขตเวลาแล้วไม่สามารถขยายให้นานขึ้นได้แต่ลดระยะเวลาลงได้ ขั้นตอนที่หกให้กดปุ่มแก้ไขสินค้าค่ะ ขั้นตอนที่เจ็ดนะคะ กดเพิ่มสินค้าเพื่อเพิ่มสินค้าตัวที่เราต้องการจัดโปรเข้าไปนะคะ ขั้นตอนที่แปดก็จะเจอหน้าต่างใหม่เด้งออกมา ซึ่งมันคือสินค้าที่เราลงทั้งหมด ให้เลือกสินค้าที่เราต้องการได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่เก้าหลังจากเลือกเสร็จแล้วนะคะ ก็กดปุ่มตรงตกลงสินค้าที่เลือกปรากฏมาในลักษณะนี้ ให้ผู้ขายกรอกจำนวนราคาที่ต้องการลดในช่องสี่เหลี่ยมเลยค่ะ ขั้นตอนที่สิบกดปุ่มเสร็จสิ้นแล้วให้ไปเช็คหน้าร้านเลยนะคะ ว่าสินค้าของเราเนี่ยมีส่วนลดไหม เริ่มการขายของกับ Shopee นะคะ และวิธีการลงสินค้า Shopee นะคะ ขั้นตอนการลงสินค้าเพื่อขาย Shopee นะคะ หนึ่ง เริ่มต้นด้วยการเข้าจัดหน้าระบบเลือกชั้นและไปที่ร้านค้าของฉัน เมนูร้านค้าของฉันจะเข้าอยู่มุมซ้ายบนนะคะ สอง เมื่อเข้าสู่ร้านของฉันแล้วก็จะเจอหน้าจัดต่างๆของ Shopee ทั้งการเพิ่มสินค้าและรายการของฉัน หน้าจัดโฆษณาและอื่นๆ แต่หากต้องการเพิ่มสินค้าลงภายใน Shopee ก็จะมีเมนูเพิ่มสินค้าใหม่ค่ะ สาม นะคะ หลังจากกดสินค้าใหม่เพื่อเพิ่มสินค้าลงร้าน Shopee ของเราแล้ว หน้าการจัดการรายละเอียดสินค้าก็จะปรากฏขึ้นมาทางการเพิ่มรูปและรายละเอียดอื่นๆค่ะ ตัวอย่างการลงสินค้า สี่ หลังจากลงสินค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ภาพสินค้าที่ปรากฏขึ้นมาภายในหน้าร้าน นอกจากนี้เราก็ยังมีวิธีการทำให้สินค้าของคุณเป็นที่มองเห็นของลูกค้าด้วยการกดโปรโมทตอนนี้นะคะ แล้วมันก็จะขึ้นเวลาที่โปรโมทให้ เมื่อเวลาหมดก็สามารถกดได้อีกรอบค่ะ Shopee Express คืออะไรก็คือบริการขนส่งที่อยู่ให้ชื่อเรียกว่า Shopee Express ก็คือการจัดส่งผ่านระบบที่สามารถตรวจสอบเลขพัสดุได้ค่ะ สามารถตรวจสอบผ่านสลิปที่แปะข้างหน้าพัสดุค่ะ และยังมีสถานที่จัดส่งสามารถหาศูนย์บริการได้ทั่วประเทศค่ะ โปรโมทสินค้ายังไงให้ลูกค้าเห็นมากขึ้นใน Shopee มีรูปปกที่ดีหน้าต่างที่จะชักจูงลูกค้าให้เข้ามาดูสินค้าของเรานะคะ แล้วก็มีการตกแต่งภาพ จะทำให้ภาพเตะตามีความสนใจ นอกจากนี้ก็ยังมีการใส่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆของสินค้าลงไป แล้วก็ทำการโพสต์โปรโมทสินค้านั้นๆของเราค่ะ ติดตามพัสดุใน Shopee นะคะ คือการเช็คพัสดุใน Shopee จะสังเกตตรงไอคอนที่มีการจัดส่งแล้วก็ต้องได้รับการจัดส่งก็คือหลังจากที่เราชำระเงินนั้นเรียบร้อยแล้วสถานะก็จะหายไป มันก็จะเกิดการย้าย ต้องได้รับหลังจากที่ผู้ขายส่งสินค้านั้นแล้ว จะได้รับก็คือหลังจากที่ผู้ขายส่งสินค้าแล้วก็มีการอัพเลขพัสดุให้เราได้เช็คพัสดุค่ะ